Good morning, everyone. Today I got to show my friend my prawn. I put the pump back in. I just finish clean this morning, so I put the pump back in already. So the water run for clean the pond again. I gotta show you guys my fish. They have born new baby a lot. Wow, look at that. Water very clear. พี่น้องคะ โอเคเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านค่ะ Good morning สบายดียามเช้าค่ะทุกท่าน สาวบลมาล้างปั๊มแล้วก็เอาอันปั๊มใส่คือเก่าพี่น้องค่ะ ปั๊มเฮ็ดความสะอาดเนาะพี่น้องค่ะ ปั๊มอันนี้นะ ปั๊มเครื่องกรองพี่น้องค่ะ สาวบลล้างแล้ว แล้วก็เอาใส่กลับไปใส่คือเก่า น้ำก็ใสพี่น้องค่ะ แต่แน่นๆ เบิ่งดูพี่น้องทุกท่าน เบิ่งปลาสาวบลออกลูกออกหลานหลายแล้วได้เดี๋ยวนี้ พี่นะ มาล้างปั๊มเพิ่นก็ตื่นเต้นแล้ว เพิ่นได้ลอยน้ำเด้ น้ำมันหมุนเวียนเนาะพี่น้อง น้ำบ่นิ่ง ปลาก็จะได้แข็งแรงแน่เนาะ เพิ่นก็สิได้ลอยน้ำหั้นนะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาถ่ายบ่อปลาให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านเบิ่งเนาะพี่น้องคะ ช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็ลำบากพี่น้องคะ อยู่บ้านปลอดภัยที่สุดเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ท่านใดที่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกก็ใส่แมสเนาะพี่น้องคะ พกเจลล้างมือเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ห่างๆ คนหม่องซุมคนหลายๆ ไว้ บ่เข้าใกล้หม่องคนแออัดเนาะพี่น้องคะ เพื่อความปลอดภัยของเราและครอบครัว เพราะว่า เอ้า ถ้าไปผู้ใดผู้หนึ่งออกไปข้างนอกกลับเข้ามาก็มาเจอครอบครัวเจ้าของอีกบัดนี้ พี่น้องคะ ดูแลเนาะพี่น้องคะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน ดูแลสุขภาพกันดีๆ เนาะพี่น้องคะ ไปไสมาไสก็ระมัดระวังเอาเนาะพี่น้องคะ พี่น้อง ไปบ่อปลาสาวบล โอเคเนาะทุกท่าน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่าน ทุกๆ กำลังใจที่มอบให้สาวบลนะคะเนาะ ที่เมตตาช่องน้อยๆ ของสาวบล ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณบ่ว่าสิเป็นกดติดตามให้ หรือว่าคอมเมนต์เนาะ หรือว่ารับชมให้สาวบล สาวบลก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่านหลายๆ เนาะ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะเนาะ ก่อนสิลาก็ขอบพระคุณทุกๆ การกดติดตามและรับชมอีกครั้งนะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกท่าน บ๊ายบายทุกคน Bye guys, see you next video. Bye.